ผมจะ บันทึกไว้แล้วก็เดี๋ยวอัปโหลดเป็น YouTube นะครับให้กับเพื่อนๆหรือใครที่ฟังไม่ทันในรอบนี้ อีกครั้งอย่างเป็นทางการแล้วกันนะครับผมขออนุญาตเริ่มเลยก็คือว่า วิชานี้ก็คือ CX106 นะครับ ในส่วนของวิชานี้เนี่ยนะครับก็คือเรื่องของ โฆษณาผ่านสื่อสมัยใหม่นะครับ ทีนี้ในส่วนของสื่อสมัยใหม่นั้นเนี่ยนะครับจริงๆแล้วถ้าก่อนที่เราจะหยุดโควิดเนี่ยผมเคยส่งสัญญาณให้กับพวกเราแล้วว่า น่าจะมีการหยุดยาวปิดมหาวิทยาลัยนะครับซึ่งเป็นที่น่าเสียดายก็คือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเปิดอีกสัก1สัปดาห์เนี่ย ผมจะสรุปสั่งงานแล้วก็ปิดคอร์สได้ทันนะครับแต่ว่าพอเป็นลักษณะที่ มหาลัยปิดทันทีแล้วก็หลังจากนั้น เราติดต่ออะไรกันไม่ได้ผมก็จะ ถือว่ายุติในส่วนที่สั่งงานสุดท้ายไปแล้วนะครับก็คือว่า จะสังเกตว่าวิชานี้มีทั้งหมด6 Project นะครับ6 Project เนี่ยนะครับทั้งหมด6 Project เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นงานซึ่งนะครับ โดยเฉพาะงานชิ้นหลังเนี่ยจะต่อเนื่องกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยใครที่ยังไม่ได้ส่งงานนะครับเดี๋ยวผม ยกตัวอย่างนะครับ ในงานที่สั่งไว้เนี่ยนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าถ้าผมแชร์ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะครับ ผมเอาเป็นว่าผมเล่าให้ฟังแล้วกันนะครับเนื่องจากว่างาน Project 5 กับ 6เนี่ยหลังสุดเนี่ยจะมีบางคนบางกลุ่มเท่านั้นที่ส่งมาแต่ว่า เข้าใจว่าพวกเราส่วนใหญ่อาจจะ ไม่แน่ใจว่าทำถูกหรือทำผิด แต่จริงๆใครที่ตั้งใจส่งเข้ามาเนี่ยนะครับผมก็จะคอมเมนต์ว่ามีตัวอย่างให้ดูนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราเหลืองานหลักๆเนี่ยก็คือ5กับ6งาน Project 5เนี่ยเป็นเรื่องที่ให้เรานะครับ ไป ออกแบบ4 5 6เนี่ยมันงานต่อเนื่องกันทวน4ก่อนก็คือว่า4เนี่ยให้เราไปหา Facebook หรือ YouTube เนี่ยที่น่าสนใจนะครับอย่างละ5นะครับแล้ววิเคราะห์ว่ามันน่าสนใจที่ตรงกับความสนใจของเราอย่างไรจุดเด่นมันอยู่ตรงไหน จากนั้น ให้เราวิเคราะห์ว่าถ้าเราจะทำ Facebook หรือ YouTube Fanpage นั้นเนี่ย ใน Project ที่4นั้นเนี่ยเราน่าจะทำอะไรเสนอไอเดียมาจะเป็น YouTube 2 Facebook 3 ก็ได้อันนี้คือ Project ที่4ทีนี้งานต่อเนื่องก็คือมาที่ Project ที่5เนี่ยก็คือว่า จาก Project ที่4เนี่ยที่เราบอกว่าเราอยากจะทำเนี่ย ไอเดียที่เราจะทำเนี่ยให้เสนอไอเดียมาว่า ไอเดียคืออะไร ไอเดียที่ว่านั้นเนี่ยก็คือให้เล่ามาว่าเราจะเปิดเพจเช่นบางคนบอกว่าจะทำกับข้าว บางคนบอกว่าจะแต่งหน้า บางคนบอกว่าจะเป็นรีวิวหนังการ์ตูน นะครับ อันนี้ได้ทั้งสิ้นเลยจะเป็นคลิปก็ได้จะเป็น คอนเทนต์ก็ได้ นะครับแต่ว่าต้องเลือกแพลตฟอร์มอย่างใดอย่างหนึ่ง นะครับก็คือไม่ว่าคุณจะเลือกเป็น Facebook Fanpage หรือคุณจะเลือกเป็น YouTube นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือ Project ที่5ให้คุณเสนอโครงร่างคร่าวๆโดยไอเดียว่าคุณจะทำอะไรบ้างจุดเด่น ของเพจของคุณเนี่ยเมื่อเทียบกับ ที่คุณชื่นชอบต่างๆแล้วเนี่ยคุณไม่ซ้ำกับเขาตรงไหนเช่น บางคนบอกว่า จะทำอาหารฮาลาล นะครับและอาหารฮาลาลเนี่ยเนื่องจากว่าคุณเป็นมุสลิม คุณจะเข้าใจในเรื่องเหล่านี้แต่ทั้งหมดเนี่ยตอนนี้ที่คุณกำลังจะเสนอเนี่ย ผมก็ทักไปว่าเนื่องจากว่าเขาห้ามออกจากบ้าน นะครับนักศึกษาทุกคนห้ามออกจากบ้าน พอนักศึกษาทุกคนห้ามออกจากบ้านเนี่ยนะครับ เราก็ต้องคิดว่าเราจะ คุยกับเพื่อนๆพวกเราด้วยกันเนี่ยว่าเราจะถ่ายทำหรือจะทำคอนเทนต์อะไรดี ที่ง่ายๆจากที่บ้าน พวกเราก็เช่นเดียวกันไม่ใช่มีบางคนบอกว่าอยู่ในกลุ่ม ที่จะทำเนี่ย Project จาก5ไป6เนี่ย มีในกลุ่มเนี่ย4คน3คนแล้วบอกว่ามีคนหนึ่งอยู่เมืองกาญอีกคนหนึ่งอยู่กรุงเทพจะให้เพื่อนเมืองกาญนี่นั่งรถมาไม่ต้องขนาดนั้นครับแต่ตกลงกันว่าจะแบ่งงานยังไงเช่นเพื่อนที่เมืองกาญเนี่ยจะสรุปว่าจะทำคอนเทนต์หนึ่ง เราจะทำคอนเทนต์หนึ่งที่บ้านจากนั้นมาลองแลกเปลี่ยนคุยกันก่อน นะครับเพราะนั้น Project สุดท้ายที่สั่งไปล่าสุดเนี่ยก็คือ Project 6เนี่ยนะครับก็คือว่าเน้นว่าให้พวกเราเนี่ยนะครับทำจริงก็คือไปลงทะเบียนเปิด Facebook ตัวเองหรือไปลงทะเบียนเปิด YouTube ตัวเองนะครับ จากนั้นตั้งชื่อเพจตั้งชื่อ YouTube Channel ให้เรียบร้อยนะครับ โดยที่ไม่เน้นขายของแบบ hard sell ขายของเนียนๆจำได้ว่ามีพวกเราอยู่กลุ่มหนึ่งบอกว่าทำเรื่อง อุปกรณ์ตัดเย็บเสื้อผ้าเครื่องจักร นะครับ ผมก็เลยเสนอแนะไปบอกว่า อย่างนั้นลองคิดสิว่าเราจะทำเรื่องของ ตัดเย็บได้ง่ายๆเช่นช่วงนี้เป็นช่วงโควิด -19 นะครับตัดเย็บเป็น เคยเห็นเนาะน่าจะพวกเราน่าจะเคยเห็นก็คือว่า ตอนนี้พวกแฟชั่นดีไซเนอร์เนี่ย เช่นหลุยส์วิตตอง นะครับกุชชี่ชาแนลนะครับหรือแม้กระทั่งแบรนด์ดังๆเนี่ย ตอนนี้เริ่มทำเสื้อผ้าเสื้อยืดบวกกับหน้ากากผ้า นะครับ ซึ่งในส่วนตรงนี้ เราคิดว่าเราจะมีไอเดียแบบนี้เสนอไอเดียยังไงแล้วถ้าสมมติว่าทำเป็น DIY แนะนำคนอื่นว่าเป็น DIY เนี่ยเป็นยังไง ในส่วนตรงนี้เนี่ยเราก็ทำคอนเทนต์จากที่บ้านใช้มือถือถ่ายได้ครับ แล้วก็ถ้ากลัวว่ามันดิบเกินไปนะครับ ลองดูว่านะครับเราถ่ายแล้วโพสต์นะครับแล้วก็มีไอเดียที่จะพูดยังไง จะเป็นแนะนำแบบ มีผู้ช่วย คนอยู่ที่บ้านก็ได้อีกหนึ่งคนก็ได้เช่นทำอาหารเนี่ยไอ้กล้องถ่ายยังไงมันก็ต้องมีคนมาช่วยถ่ายว่า เหมือนมีคนหนึ่งเป็นพ่อครัวหรือแม่ครัว นะครับอีกคนหนึ่งต้องมาช่วยถ่ายว่าเวลาหน้าตาของอาหารเนี่ยมันถ่ายแล้วมันน่ากินยังไงเครื่องปรุงมันเป็นยังไงสูตรเด็ดเป็นยังไงอะไรทำนองนี้นะครับ ทำอย่างง่ายๆนะครับให้ตรงกับคอนเซปต์ที่เราจะทำ YouTube Channel หรือ Facebook Fanpage นะครับที่สำคัญคือ กลุ่มเป้าหมายผมกำหนดไว้แล้วนะครับว่าอายุ 20-30 ปี นะครับก็คือเน้นวัยรุ่นวัยทำงานเบื้องต้นนะครับแล้วก็ไม่เน้นขายของ เช่นสูตรทำอาหารเนี้ยเพจคุณอาจจะแนะนำร้านอาหารหรือ Delivery ได้แต่ไม่ได้ขายของโดยตรงกับอาหารนั้น นะครับ เพราะฉะนั้นลองคิดดูว่าเพจเราเนี่ยจะทำเป็นอะไร แล้วก็กติกาก็คือว่าให้เราโพสต์เนี่ยนะครับเบื้องต้นผมจะขอให้เราโพสต์ให้เสร็จสิ้นเนี่ยนะครับ วันที่ 23 เมษายน นะครับ วัน รู้สึกจะ 23 นะเดี๋ยวขอดูนิดหนึ่ง สักครู่นะครับขอดูใบสั่งงานให้ชัด 17 เมษายนนะครับส่วนว่า ใครที่ทำช้ากว่านั้นก็รีบทำนะครับโดยที่ 17 หลังจาก 17 เมษายนเนี่ยนะครับ ผมก็จะดูไปจนถึงช่วงสุดท้ายที่ก็จะให้ตัดเกรด เพราะฉะนั้น นับ 5,000 วิวใครถึงก่อน นะครับสบายใจได้แต่ถ้าใครไม่ถึงก็ลุ้นเอาผมจะรอจนถึงสิ้นเดือน นะครับ วันสุดท้ายที่เขาจะให้ตัดเกรดผมจะย้อนกลับไปดูลิงก์ Facebook หรือ YouTube Channel ของพวกเราว่ายอดวิวยอดแชร์ยอดไลค์ยอดที่เรียกว่ามีคนมา ดูเนี่ยมีเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือ Project สุดท้าย นะครับไม่ทราบตรงนี้พอผมบอกถึง Project 4 5 6เนี่ย ไอ้1 2 3นี่ของเก่ามากแล้วนะครับถ้าใครยังไม่ได้ส่ง1 2 3นี่เดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่ง นะครับแต่ตอนนี้ประเด็นก็คือว่า4 5 6ใครไม่เคลียร์หรือใครอยากจะซักถาม มีไหมครับ ถ้าใครจะซักถามให้เปิดไมค์นะครับ ใครที่ยังไม่ซักถามไม่ต้องเปิดไมค์ครับทำเป็นใช่ไหมครับกดที่ไมโครโฟนครับ
ครับผมแล้วตอนนี้มีกลุ่มไหนบ้างที่ส่งครบหรือไม่ครบบ้างแล้วเนี่ย
ตอนนี้ Project 5เนี่ย ส่งมาหลายกลุ่มแล้ว Project 6เนี่ยเนื่องจากว่ายังไม่ครบกำหนดวันที่17นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยยังมีเวลาอีก1สัปดาห์ถึงวันที่17นะครับ ดังนั้นเนี่ยตอนนี้ยังไม่มีใครส่ง Project 6มาเลยแต่ Project 5เนี่ยส่งมาแล้วประมาณ3กลุ่ม3กลุ่มส่งมาเรียบร้อยนะครับซึ่งผมก็อย่างที่คอมเมนต์ไปเรื่อง ที่ส่งมาแล้วเนี่ยรู้สึกจะทำอาหาร นะครับ จะทำอาหารมีแต่งหน้านะครับมีตัดเย็บเสื้อผ้านะครับอันเนี้ยถ้าจำไม่ผิดประมาณ3กลุ่มนี้นะครับ
อาจารย์ครับ แล้วที่ว่า5,000คือทุกคอนเทนต์รวมกันหรือคอนเทนต์ละ5,000วิวครับผม
ครับ รวมกันครับรวมกันผมจะดูเพจหรือดู YouTube เป็นหลักว่า คลิปที่1ของคุณสมมติว่าได้1,000วิวคลิปที่2ได้200คลิปที่3เกิดทะลุมาได้ 4,000 รวมทั้งหมดครับ ใน1เดือนครับ
อ๋อ
อ่า
อ๋อโอเค
ขออนุญาตครับอาจารย์แล้วถ้าเกิดว่าเป็นเพจ
ครับ
คือถ้าเกิดว่าทำเป็นเพจอย่างเดียวมันต้องได้ประมาณกี่ไลค์อะครับ
เป็นเพจผมก็จะดูประมาณ จริงๆถ้าเผื่อว่าผมไม่แน่ใจผมจะขอแอดมินหลังบ้านเราเข้าไปดูผมก็จะเห็น stat นะครับว่ามีคนเข้ามาดูเนี่ยอย่างน้อย 5,000 คนหรือเปล่า
โอ้โห
ถ้า 5,000 คนก็แสดงว่าต่อให้คุณโพสต์กี่เท่าไหร่ก็ตามจนถึงสิ้นเดือนเมษายนเนี่ยมีคนดู 5,000 คนเนี่ยผมถือว่า Project นี้คุณทะลุผ่านคุณได้คะแนนเต็มแต่ถ้าใครไม่ถึงเดี๋ยวนะแต่ถ้าใครไม่ถึงนะครับก็ลดหลั่นลงไปไม่ใช่ไม่มีคะแนนนะครับก็ยังมีคะแนนครับ
อ่าไม่ครับ อ๋อคืองั้นก็คือ minimum bar ที่อาจารย์ตั้งไว้ก็คือ5,000ใช่ไหมครับ5,000ไลค์หรือว่าห้าพันคน
คำว่า 5,000 เนี่ยคือคะแนนเต็ม 5,000 คือคะแนนเต็มครับ
อืม โอเคครับผม
สมมุติว่า Project 6เนี่ยผมนัด 5,000 วิวนะครับหมายความว่า
ขอบคุณนะคะ
5,000 วิวเนี่ยคุณได้คะแนนเต็ม 10 นะครับเพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าคุณทำไม่ถึง 5,000 คุณได้ 200 นะครับผมก็อาจจะให้คุณได้ 4 คะแนนหรือ 3 คะแนนอะไรทำนองนี้ครับ ไม่ใช่ไม่ได้คะแนนยังมีคะแนนครับ มีคำถามไหมครับ
อาจารย์คะเต็มกี่คะแนนนะคะ
แต่ละ Project เนี่ย10 คะแนนเสร็จแล้วเนี่ยนะครับมีคะแนนสอบ final ซึ่งเดี๋ยวผมจะกำลังจะแจ้งต่อไปเนี่ย นะครับอีก 30 รวมแล้วนี่ 90 เสร็จแล้วเนี่ยผมมีคะแนน attendance อยู่ 10 คะแนนเป็นคะแนนช่วยนะครับใครที่เคยเซ็นชื่อจำได้ไหมครับเวลาให้เซ็นชื่อเนี่ยตัวนี้แหละครับคือคะแนนช่วย 10 คะแนน
แล้วถ้าไม่ได้ไปเรียนแบบครั้งสองครั้งนี่จะมีผลไหมคะ
ไม่ได้ไปเรียนแต่ว่า เคยมาเซ็นชื่อใช่ไหมครับ
เคยค่ะปกติก็ไปเรียนประจำแต่ว่ามีสองครั้งที่ติดธุระค่ะไม่ได้เข้าเรียน
เดี๋ยวผมจะดูจากรายชื่อสมมุติว่าผมเช็คชื่อ5ครั้งสมมุตินะครับถ้าเช็คชื่อ5ครั้งเนี่ยนะครับ ใครที่มา3ครั้งอย่างเงี้ยอาจจะได้6คะแนนใครที่มาครบทุกครั้งได้10คะแนนใครที่มา4ครั้งได้8คะแนนทำนองนี้ครับ มีคำถามอีกไหมครับเกี่ยวกับ Project มีไหมครับ ถ้าไม่มีนะครับเดี๋ยวตอนทำก็จะมีเองนะครับไม่ต้องตกใจแต่ว่าจะสังเกตนะคุณโพสต์มาหรือคุณเมลมาหาผมเนี่ยนะครับผมตอบทุกวันนะไม่มีไม่ตอบนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ทำให้เต็มที่แล้วก็ สมาชิกในเพื่อนเนี่ยถนอมน้ำใจกันไว้แม้ว่าเราอยู่ในกลุ่มเดียวกันแต่ว่าบางทีติดต่อกันลำบากผมไม่อยากให้คุณทะเลาะกันแล้วก็แยกกลุ่มกันเพราะว่ามิฉะนั้นแล้วเนี่ยเดี๋ยวก็จะมีปัญหาอีกว่า คะแนนบางคนไม่ครบนะครับ ซึ่งมีหลายกลุ่มอ่ะก็มาพูดกับผมแบบนี้ผมบอกว่าแล้วแต่นะถ้าสบายใจอย่าแยกกันก็แยกแต่ว่าถ้าเป็นไปได้มันจะจบอยู่แล้วนะครับช่วยๆกันไปนะครับ โอเคนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมสรุปอีกทีนะครับ Project 4 5 6มันต่อเนื่องกัน ใครที่ยังไม่เคยส่ง Project 4หรือ5หรือ6นะครับ วัน Project 6ส่งวันสุดท้ายนะครับวันที่17นะครับหลังจากส่งวันที่17แล้วเนี่ยผมจะวัดผลจนถึงสิ้นเดือน นะครับยอดวิวของใครเนี่ยนะครับที่ผมดูแล้วเนี่ยผ่านเกณฑ์ว่ามีคนดูเยอะแสดงว่าคลิปของคุณเนี่ยสร้างสรรค์ใช้องค์ประกอบของหลักในเรื่อง New Media Content Marketing นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็น่าจะผ่านเกณฑ์ได้คะแนนสูง นะครับแต่ถ้าสมมติว่า คุณ พัสกรตอนนี้กำลัง direct มาต้องกดตรงไหนบอกว่าไม่ได้ยินเลย เปิดไมค์ดีหรือเปล่าในโน้ตบุ๊กแต่พัสกรไม่ต้องตกใจนะครับเดี๋ยวทุก คนที่ไม่ได้เข้าหรือไม่ได้ยินเนี่ยตอนนี้ผม record คลิปนี้ไว้นะครับดังนั้นเดี๋ยวผมจะโพสต์บน YouTube นะครับผมจะโพสต์บน YouTube แล้วก็เราไปดูย้อนหลังได้นะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องตกใจว่าเดี๋ยวจะไม่รู้เรื่องนะครับ ทวนว่า4 5 6ใครยังไม่ส่งรีบส่ง1 2 3ผมเข้าใจว่าส่วนใหญ่น่าจะส่งแล้วนะมีบางคนที่อาจจะไม่ได้ส่งพวก New Media พวกอะไรนะ Billboard Live Ad อะไรทำนองนั้นอันนั้นคือปกติที่เคยสั่งงานไปแล้วนะครับเพราะนั้นที่สำคัญที่บางกลุ่มไม่ได้ส่งก็คือ4 5 6ดังนั้น4 5 6เนี่ยนะครับ ยังไง ให้ส่งเถอะเพราะว่ามันเป็น30คะแนนแน่นะครับถ้าคุณไม่ส่งเนี่ย คะแนนหายไปเยอะเลยนะครับ โอเคผมเบื้องต้นพูดเรื่องงานแค่นี้ก่อนเดี๋ยวถ้าใครมีคำถามอีกทีหนึ่งเดี๋ยวสัปดาห์หน้าผมจะ conference อีกทีหนึ่งหลังจากที่คุณครบกำหนดส่งวันที่17แล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะนัดหมาย conference อีกรอบหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องตกใจนะครับ ผมพูดต่อไปประเด็นที่2วันนี้ที่จะหารือนะครับก็คือเราจะนัดสอบ Final ออนไลน์ นะครับ สิ่งที่จะนัดสอบ Final ออนไลน์เนี่ยนะครับนักศึกษาครับผมออกข้อสอบเตรียมสอบไว้บนออนไลน์เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะเข้าด้วยโปรแกรมนี้แหละในวันที่17เวลาที่จองไว้ไม่ใช่17ขอโทษที รู้สึกว่าผมจะนัดสอบออนไลน์ขอโทษนะครับขอดูเวลาสอบอีกทีนะครับ เข้าออนไลน์วันศุกร์ที่17ถูกแล้วนะครับวันศุกร์ที่17นะครับเวลา บ่ายโมงครึ่ง ถึง สี่โมงเย็นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนใครไม่เข้าออนไลน์จะไม่เห็นข้อสอบ นะครับแล้วจะมีปัญหาแน่เพราะว่าผมจะจับเวลาแล้วคุณต้องส่งหลังจากที่ผมให้ข้อสอบบนออนไลน์แล้วคุณต้องส่งกลับมาภายในเวลาที่กำหนดก็คือประมาณ3ชั่วโมง นะครับแต่การสอบครั้งนี้เนี่ยผมมีข้อสอบแค่3ข้อ3ข้อนั้นเนี่ย1มาจากชีสนะครับชีสที่ส่งให้ทั้งหมดนะครับจะ8ชุด9ชุดอะไรก็แล้วแต่เดี๋ยวถ้าใครได้ไม่ครบนะครับเมลมาขออีกทีหนึ่ง นะครับข้อที่1เนี่ยถามทฤษฎี นะครับถ้าจำข้อสอบไม่ผิดนะครับข้อที่1เนี่ยถามทฤษฎี ข้อที่2เนี่ยจะถามเกี่ยวกับที่คุณทำ content marketing Facebook YouTube คุณนั่นแหละ แล้วข้อที่3เนี่ยผมจะเป็นโจทย์สถานการณ์ นะครับโจทย์สถานการณ์น่าจะเกี่ยวกับโควิดเกี่ยวกับสถานการณ์เรื่องนี้เสร็จแล้วเนี่ยให้คุณไปค้นข้อมูลบนออนไลน์ จะค้นจากมือถือจะค้นจาก iPad จะค้นจากโน้ตบุ๊กของคุณก็ได้ เสร็จแล้วคุณต้องส่งกลับมาตอบภายในเวลาที่กำหนด เพราะฉะนั้นประมาณ 4 โมงครึ่งก็คือ 16:30 ผมจะเริ่มสอบเวลาบ่ายโมงครึ่งถ้าจำไม่ผิดนะครับเดี๋ยวจะไปจองเวลาบ่ายโมงครึ่งถึง 16:30 ก็คือ3ชั่วโมง เพราะฉะนั้นบ่ายโมงครึ่งถึง 4 โมงครึ่งเนี้ย นะครับผมจะออนไลน์ ช่วงแรกช่วงที่1เพื่อบอกโจทย์ จากนั้นจะให้เวลาคุณ3ชั่วโมง นะครับ จากนั้นเนี่ยนะครับคุณต้องส่งคำตอบของข้อสอบเข้ามาที่อีเมลผมภายใน 16:30 มีใครสงสัยตรงนี้ไหมครับ
อาจารย์ครับ คือวันที่17ผมมี present งานวิจัยครับต้องทำยังไง
เวลากี่โมงครับ
บ่ายโมงถึง4 โมงเท่ากันแล้วปกติเรียนวิจัยอยู่แล้วครับตอนเวลานั้น
ครับมีคนอื่นติดอีกไหมครับ
สอบ17 เมษาใช่ไหมฮะ
17 เมษายนครับ
อ๋อ
ที่ติดเนี่ยมีอยู่คนเดียวใช่ไหมครับเท่าที่ฟังเนี่ยมีใครเรียนวิจัยอย่างที่เพื่อนเรียนคนนี้ไหมครับ อย่างนั้นคนที่เรียนวิจัยผมสอบถามเราก่อนนะ เช้าเราว่างไหมครับ
ว่างครับ
อย่างนั้นขอสอบเช้า17กับเราคนเดียวก่อนได้ไหม
ได้ครับ
ได้นะครับผมนัดแนะเราก็คือเข้าออนไลน์
ครับ
9:30 นนะเราช่วยเมลมาบอกผมทีเนาะ
โอเคครับ
ครับเฉพาะใครที่สอบตามเวลา เพื่อนส่วนใหญ่ไม่ได้เดี๋ยวผมจะออกข้อสอบอีก1ชุดนะครับ แยกไปสำหรับสอบ ให้เพื่อนที่เวลาสอบตรงกันไม่ตรงกับ17 เมษายน 13.30 น.เพราะฉะนั้นใครที่ไม่ตรงเมลมาหาผมผมจะนัดสอบ17 เช้านะครับ มีใครมีคำถามอีกไหมครับ
มีครับอาจารย์แล้วก็ที่อาจารย์สอบวันที่17นี้อาจารย์จะส่งเป็นไฟล์มาให้หรือยังไงครับหรือว่าต้องให้นักศึกษาเขียนเรียวจูโจทย์เขียนเอาหรือยังไงครับ
หนึ่งก็คือผมจะส่งไฟล์ให้ตามเวลานะครับที่เข้าออนไลน์แล้วให้คุณเช็คเมลก่อนเข้านะครับก็คือพอคุณได้เมลจากผมเนี่ยอย่างเช่นสมมุติว่าคุณสอบ 13:30 13:15 ครับผมจะส่งเมล พอเข้าใจนะครับเพราะฉะนั้น ใคร ที่ไม่มีอีเมลผมหรือไม่เคยอยู่ในออนไลน์ อันนี้ครับ รีบแสดงความจำนงมาด่วนนะครับ ใครที่ปกติอ่ะไม่เคยได้รับเมลผมเลยเนี่ยแสดงว่าผมไม่มีอีเมล list เราให้เมลเข้ามาแนะนำตัวเพราะว่าข้อสอบจะส่ง direct ถึงอีเมลทุกคนตามที่แจ้งไว้ล่วงหน้า มีคำถามอีกไหมครับ
อาจารย์ครับทวนงานที่ห้าให้หน่อยนะ
งานนี้ ครับ ผมทวนอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวนะครับผมทวนอีกทีหนึ่ง
ผมไม่แน่ใจว่าผม
การสอบ final นะครับสอบ3ชั่วโมงทางออนไลน์ บ่ายโมง 15ผมจะส่งเมลข้อสอบให้ นะครับจากนั้นคุณจะพิมพ์ข้อสอบนะครับหรือคุณจะส่งเฉพาะคำตอบก็ได้ นะครับ จากนั้นนะครับ กำหนดเวลาส่งก็คือ 16:30 ทีนี้ในกติกาออนไลน์นั้นเนี่ยนะครับ คุณสามารถใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ใดๆก็ตาม search หาข้อมูลคุณจะดูชีตมาตอบ ไม่ว่าเลยตามสบาย โอเคนะครับมีคำถามไหมครับ
งานที่ห้าคืองานอะไรนะครับอาจารย์ผมสับสนผมไม่แน่ใจว่าส่งไปหรือยัง
ผมทวนงานที่4 5 6ให้ฟังอีกทีนะครับถ้าคุณไม่ได้เมลคุณเมลมาของานอีกทีนะครับ งานที่4เนี่ย ถ้าจำได้นะครับผมให้คุณไปหา Facebook 5 Facebook Fanpage ที่น่าสนใจ YouTube 5 Channel ที่น่าสนใจแล้ววิเคราะห์ว่าที่มันน่าสนใจมันเด่น มันถูกใจคุณเนี่ยมันถูกใจเพราะอะไร นี่คือ Project ที่4นะเสร็จแล้วใน Project ที่4เนี่ยให้คุณเสนอไอเดียว่านะครับคุณอยากทำ Facebook หรือแฟนเพจ อะไรให้ตอบมา5อันนะครับจะเป็น Facebook 2 YouTube 3 ก็ได้อันนี้คือ Project 4 Project 5ให้เลือกจากที่คุณเสนอมา5อันนั้นเนี่ย ทำมาอันหนึ่ง ทำเป็นตัวอย่างเลยว่ายังไม่ทำจริงนะ ทำเป็นตัวอย่างเลยว่าคุณจะทำ Facebook ไหนกันแน่เช่นคุณจะแต่งหน้าทำอาหารเย็บเสื้อผ้านะครับสอนทำหุ่นยนต์นะครับสอนพับกระดาษนะครับอริกามิอะไรของคุณเนี่ยได้ทั้งสิ้นเลยหรือคุณจะรีวิวการ์ตูน ใหม่ๆรีวิวเกมใหม่ๆแต่ว่าต้องแตกต่างต้องน่าสนใจ3คอนเทนต์ของจริงคุณจะทำอะไรเอามาเพจเดียวหรือ YouTube Channel เดียวนี่คือ Project 5 Project 6คือทำจริง จากที่คุณส่ง5นั่นแหละ เอา5ไปทำจริง แล้วคุณต้องส่งลิงก์ชื่อเพจชื่อ YouTube Channel จริงนะครับ มาให้ผม นะครับพร้อมกับหน้าที่คุณโพสต์3คอนเทนต์ครบแล้วภายในวันที่17หมายความว่าที่คุณส่งวันที่17เนี่ยคุณต้องมีคลิป3คลิป หรือคลิป1คลิป คอนเทนต์อีก2คอนเทนต์ อะไรก็ได้แต่ต้องอยู่บนแพลตฟอร์มเดียวกัน ก็คือที่คุณเลือกนั่นแหละไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือ YouTube อย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้น ตัวนี้คือ6นะครับใครฟังไม่ทันไม่ต้องตกใจผม record คลิปนี้ไว้ เดี๋ยวจะโพสต์ขึ้น YouTube นะครับ อีกไหมครับคำถามเชิญครับ
อาจารย์ครับมีคำถามครับ
เชิญครับ
ถ้าผมสามารถ ส่งเมลไปหาอาจารย์ส่วนตัวได้ไหมครับว่างานของผมที่ส่งไปแล้วอ่ะอาจารย์ได้รับรู้แล้วหรือยังครับ
ได้ครับ ได้ครับแต่ว่า ผมจะไม่ส่ง งานเก่า ถ้าสมมติว่าอย่างเช่นคุณอยู่ในกลุ่ม3คน งานเก่าที่เพื่อนส่งเนี่ยไม่ได้ส่งในชื่อคุณ ผมจะไม่ส่งกลับให้แต่ว่าผมจะเช็คว่ามีชื่อคุณอยู่ในนั้นหรือเปล่า นะครับว่า
อ๋อ
คุณอยู่ในกลุ่มแล้วเพื่อนใส่ชื่อคุณเนี่ย ได้กี่ Project เพราะว่าผมไม่อยากให้มีปัญหาก็คือว่า เดี๋ยวก็จะมีปัญหาอีกว่า เพื่อนส่งไป คุณไม่ได้รับคุณก็ต้องไปขอกันเองครับ
โอเคครับผม
ครับเช็คงานได้ครับว่าใคร ส่งอะไรแล้วแต่ว่าถ้าคุณเป็นคนส่ง ทุกเมลที่ส่งผมจะตอบกลับนี่คือหลักฐาน นะครับถ้าใครไม่เคยได้รับเมลผมตอบกลับว่าผมได้รับงานคุณแล้วแสดงว่ามีปัญหาครับ โอเคนะครับอย่างนั้นผมคิดว่าวันนี้เรา conference แค่นี้นะครับสัปดาห์หน้าหลังจากที่คุณส่ง งานมาแล้วอยากให้ผม conference วันนี้หรือวันเสาร์ครับ วันที่17ดีหรือเอาวันที่18
เอาเป็น17ก็ได้ครับผมจะได้รู้เรื่องงานเลย
ดีครับอย่างนั้นวันที่17เนี่ยนะครับผมจะ conference อีกทีหนึ่งนะครับ เอาเวลานี้ได้ไหมครับ 16.00 ถึง 16.45 พอได้ไหมครับ
ได้ครับผม
โอเคอย่างนั้นเพื่อความสะดวกนะครับผมขอเวลาเดิม วันศุกร์หน้าวันที่17เรามาคุยกันอีกรอบหนึ่งประมาณ45นาทีนะครับ แต่ว่า วันที่17ผมจะเข้า conference แรกนะครับ บ่ายโมงครึ่ง อ๋อไม่ใช่มีเพื่อนบางคนต้องสอบก่อน อย่างนั้นผมขออนุญาตเป็นอย่างนี้ดีกว่าขออนุญาตแก้ไขนะครับเนื่องจาก17เป็นวันสอบ ผมไม่อยากให้มีปัญหา ผมขออนุญาตเป็นแบบนี้นะ conference อีกที18ดีกว่าเผื่อว่าคุณทำข้อสอบแล้ว นะครับคุณส่งแล้วคุณมีปัญหาผมจะได้คอมเมนต์ไปเลยดีไหมครับ ถ้าไม่ตอบผมถือว่าทุกคนเห็นชอบนะ ขออนุญาต conference อีกทีหนึ่งก็คือ2ช่วง วันที่17เนี่ยมีสอบเช้าสำหรับบางคนที่สอบบ่ายไม่ได้ นะครับ แต่ว่าคนส่วนใหญ่จะสอบบ่ายเพราะฉะนั้นผมจะจองเวลาพวกเราเนี่ยบ่ายโมงครึ่งถึงสี่โมงครึ่งในการสอบ นะครับจากนั้นผมจะ conference อีกทีหนึ่งเพื่อสรุปงานของพวกเราวันที่18วันเสาร์4โมงถึง4โมงครึ่งเช่นเดียวกัน นะครับโดยประมาณนี้นะ ถ้าทุกคนไม่มีข้อสงสัย เดี๋ยวผมจะยุติการ conference online แค่นี้ ถ้าใครมีข้อสงสัยเป็นการส่วนตัว ขอให้อีเมลมานะครับ ถ้าเมลมาเยอะเดี๋ยวผมขอทยอยตอบนะกัน แต่ว่ารับรองว่าไม่เกิน1วันรับรองตอบครบ โอเคนะครับ อย่างนั้นขอบคุณนักศึกษาทุกคนมากนะครับ ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพนะครับ แล้วก็มีความสุขในการทำงาน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ